วันนี้นะคะก็จะขออนุญาตเล่าข่าวให้ฟังค่ะ ได้ยินไหมคะ ต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อบ้านในไทยได้แล้ว มันเป็นยังไงคะ มาฟังค่ะ ปกติที่เรารับทราบกันมาอยู่แล้วนะคะ ต่างชาติเนี่ยนะคะ เวลาจะซื้อบ้านในเมืองไทยเนี่ยแนวราบเนี่ยไม่สามารถเลยนะคะ เขาจะซื้อได้เฉพาะคอนโด แต่ตอนนี้มันกำลังจะมีกฎหมายนะคะ ที่ออกมาว่าต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อบ้านได้ มันเป็นยังไง วันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะ อันแรกเลยค่ะ ต่างชาตินะคะซื้อบ้านที่ไทยได้นะคะ ในราคา 10-15 ล้านขึ้นไปนะคะ ในโควต้านะคะที่ไม่เกิน 49% นะคะของโครงการของพื้นที่โครงการที่เขาเรียก sellable area ค่ะ คือพื้นที่ที่ขายได้ของโครงการต้องไม่เกิน 49% นะคะ และก็ต้องอยู่ในโครงการจัดสรรเท่านั้นนะคะ ซื้อนอกจัดสรรเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เหตุผลก็คือว่าจะได้คุมง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะเขาอยู่ในที่พื้นที่จัดสรรนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเอาเรื่องนี้นะคะ พูดกันตรงๆนะคะ จริงๆ แล้วต่างชาติเนี่ยก็ซื้อบ้านในเมืองไทยได้อยู่แล้ว ปกติเขาก็ใช้นอมินีอาจจะเป็นแบบภรรยาไทยอะไรซื้อกันอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้อาจจะแบบทำให้เรื่องให้มันถูกต้องมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เรามาดูข้อที่ 2 ค่ะ เขาจะแก้กฎหมายด้วยค่ะ สัญญาเช่านะคะจาก 30 ปีนะคะเป็น 50 บวก 40 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นคอนโดที่เป็น leasehold ในประเทศไทยนะคะ จะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลยค่ะ เพราะช่วงที่ผ่านมานะคะ ตลาดมือสองของ leasehold นะคะจะแบบพอหลัง 30 ปีไปแล้วโอ้โหจะแย่เลยค่ะ ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการแล้ว เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะโดนยึดคืนไหมหรือให้เช่าต่อไหม ผู้ซื้อก็ไม่มั่นใจการซื้อขายก็จะไม่คล่องนะคะ ซึ่งการเพิ่มระยะเวลาขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เจ้าของเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเอง มีความมั่นใจในการซื้อมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ แก้ไขพรบอาคารชุดค่ะ ขยายเพดานให้ต่างชาตินะคะ สามารถถือครองได้มากถึง 70-80% ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ ไม่ใช่เมื่อก่อนตอนนี้แหละ เขาจะถือครองได้ไม่เกิน 49% ของแต่ละอาคารชุดนะคะ แต่ตอนนี้จะขยาย แต่ว่าสิทธิในการโหวตในที่ประชุมเนี่ยนะคะ เขาก็ยังคงให้ไม่เกิน 49% อยู่ดีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนไทยจะเสียสิทธิ์นะคะ เพราะว่ามันมีข่าวอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เขาบอกว่ามันมีบางตึกอะค่ะที่ชาวต่างชาติไปซื้อนะคะ แล้วเขาก็ออกกฎหมายเนี่ยไม่ให้คนจีนเข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอย่างนี้ก็จะไม่เกิดในเมืองไทยนะคะ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยนะคะเขาบอกแล้วค่ะว่าต่างชาติเนี่ยสามารถจะมีสิทธิ์โหวตได้ไม่เกินนะคะ 49% ค่ะ ก็ยังดีเนาะ ทีนี้อันต่อไปค่ะ แคมเปญนี้นะคะหรือว่าโครงการนี้นะคะ ก็จะให้ต่างชาติซื้อบ้านได้เนี่ยเป็นแค่ระยะสั้นๆค่ะ ประมาณ 3-5 ปี เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเรานะคะ แล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติค่ะ หลังจากโควิดนะคะ ตลาดอสังหาก็จะได้เฟื่องฟูนะคะ นะคะ โอเคค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังจะแก้ไข work permit visa ด้วยนะคะ แล้วก็พวกretire visa หรือว่า วีซ่าที่สำหรับคนที่เกษียณนะคะ ให้ต่างชาติเนี่ยคะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาพักอาศัยในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เป็นยังไงคะหลักการเหล่านี้นะคะโอ้โหมันจะช่วยให้ตลาดอสังหาของเราเนี่ยฟื้นฟูได้หรือเปล่า มาดูกันแต่คิดว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าดีแน่ๆเลยค่ะเพราะบางตึกนะคะตอนนี้อย่างแถวรัชดาเนี่ยนะคะที่เห็นอยู่นะคะที่เราก็เป็นตัวแทนขายเนี่ยนะคะโควต้าต่างชาตินะคะคนจีนนะคะ 49% เนี่ยเต็มหมดเลยค่ะถ้าหากว่าขยายตรงนี้ได้เนี่ยบางตึกที่เป็นที่นิยมของต่างชาตินะคะอาจจะทำให้ขายได้ง่ายขึ้นก็จะเป็นผลดีกับ developer นะคะเขาก็จะได้เงินมาพัฒนาโครงการต่อไปค่ะสาระดีๆเหล่านี้นะคะมีให้ติดตามที่ช่องของ vinvestor นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้เราด้วยค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ